ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค CHEMGENE HLD โฟร์ เอช จากประเทศอังกฤษ เป็นผลิตภัณฑ์ High Level Medical Surface Disinfectant หรือน้ำยาฆ่าเชื้อประสิทธิภาพสูง สามารถกำจัดฆ่าเชื้อโรคและเชื้อไวรัสได้ภายใน หนึ่ง นาที ผ่านการรับรองจากสถาบันทั้งในและต่างประเทศ สามารถกำจัดฆ่าเชื้อไวรัสได้หลากหลายชนิด โคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า เอช วัน เอ็น วัน เชื้อไวรัสมือเท้าปาก เชื้อไข้หวัดใหญ่ เชื้อรา และแบคทีเรีย ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค CHEMGENE HLD โฟร์ เอช เป็นเกรดไบโอ สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ไม่ทิ้งสารตกค้าง ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยา หรือ อย ผ่านการขึ้นทะเบียนเครื่องมือแพทย์ ผ่านการรับรองจาก Intertek กำจัดเชื้อโรค ไวรัส และแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทดสอบจากหน้างานจริง ก่อนฉีดพ่น พบเชื้อโรคและแบคทีเรียมากกว่า สามร้อย ชนิด หลังฉีดพ่น กำจัดเชื้อโรคและแบคทีเรียหลงเหลือไม่ถึง หนึ่ง ชนิด ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค CHEMGENE HLD โฟร์ เอช กับการฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า จากผลทดสอบของ National Environment Agency และองค์กรด้านสาธารณสุขของสิงคโปร์ ระบุสารกำจัดฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา โดยตรงกับสารที่อยู่ในน้ำยาฆ่าเชื้อโรค CHEMGENE HLD โฟร์ เอช ได้ดังนี้ เบนซาโคเนียมคลอไรด์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไดนิซิลไดมิทิลไดมิเนียมคลอไรด์ สามเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค CHEMGENE HLD โฟร์ เอช ผ่านการรับรองจากสถาบันทั้งในและต่างประเทศ Blue Test International Lab Test ในประเทศอังกฤษ สถาบันชาเมล่า International Lab Test ของสหภาพยุโรป ผ่านการรับรองจากมหาวิทยาลัยมหิดล สามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้ภายใน หนึ่ง นาที สามารถกำจัดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือ ซาโควีทู ได้ภายใน หนึ่ง นาที ผลลัพธ์ เก้าสิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากฉีดพ่นหรือเช็ดถู สามารถกำจัดเชื้อโรคและเชื้อไวรัส ยาวนานสูงสุด สิบสี่ วัน ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข จากการทดสอบการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หกสิบ ชนิด ตายทั้ง หกสิบ ชนิด ผ่านการรับรองจากสถาบัน เอส จี เอส และ ไอ เอส โอ ผ่านมาตรฐานสหภาพยุโรปหรือ อี เอ็น ตารางแสดงอัตราส่วนผสมของน้ำยา CHEMGENE HLD โฟร์ เอช หนึ่งต่อสองร้อย สำหรับการฆ่าเชื้อสถานการณ์ปกติ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย สำหรับการฆ่าเชื้อจุดเสี่ยงเช่นสนามบิน หนึ่งต่อห้าสิบ สำหรับการฆ่าเชื้อเมื่อพบผู้ติดเชื้อ หนึ่งต่อสิบ สำหรับการฆ่าเชื้อกับสารคัดหลั่ง ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค CHEMGENE HLD โฟร์ เอช เป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคที่มีหัวเชื้อเข้มข้น สามารถผสมได้สูงสุด สองร้อย แกลลอน ขนาดแกลลอนละ ห้า ลิตร ผลการทดสอบก่อนและหลังของการฆ่าเชื้อ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ CHEMGENE HLD โฟร์ เอช โดยมีการทดสอบจากหน้างานที่มีผู้ติดเชื้อจริง น้ำยาฆ่าเชื้อ CHEMGENE HLD โฟร์ เอช กับการฆ่าเชื้อโรคในหน่วยงานต่างๆ ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค CHEMGENE HLD โฟร์ เอช เป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ฉีดพ่นป้องกันโควิด สิบเก้า ณ อาคารรัฐสภากระทรวงสาธารณสุขเลือกใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า กระทรวงกลาโหมเลือกใช้ป้องกันโควิด สิบเก้า สบค หรือศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโคโรนาไวรัสเลือกใช้ รวมถึงทำเนียบไทยคู่ฟ้า รัฐบาลไทย และสำนักงานนายกรัฐมนตรีเลือกใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ทุกสายการบินนานาชาติเลือกใช้ เพราะไม่ทำให้เกิดการกัดกร่อนภายในเครื่องบิน บริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์เลือกใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ธนาคาร ยู โอ บี เลือกใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ไปรษณีย์ไทยเลือกใช้เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับพัสดุทั้งของไทยและต่างประเทศ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเลือกใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า และโรคมือเท้าปากให้แก่นักเรียน วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเลือกใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า อาสนวิหารอัสสัมชัญเลือกใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์เลือกใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า มาปกป้องคนที่คุณรักด้วยผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค CHEMGENE HLD โฟร์ เอช